วันนี้เราก็จะมาเกี่ยวนาหลังบ้านนะครับ หลังบ้านของท่านอดีตประธาน อบต. นะครับผม ก็ต้องจอดรอครับ ม้างฮั้วก่อน ประมาณไร่หนึ่ง ไร่กว่าๆ อันนี้ตอไม้ ไม้อะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นไม้แต้หรือเปล่า บ่ถืกมั้ง เผาถ่านนะครับผม เผาถ่านโดยใช้แกลบ ฮะ สิได้อยู่หวา นารอบบ้านก็จะไก่กินหมดนะครับ ไก่เหยียบซะทรายไปหมดเลย จนออกลูกเนาะ จนข้าวออกลูก แถวนี้ร่มรื่นดีจัง คอกวัว มาได้ไหม ไปเลย ระวังแต้นในต้นบกเด้อ ระวังแต้นในต้นบก อันนี้เอาตากอยู่เฮือนบ่ ไปขาย สะลงท่าพุ่นแหล้ว แต่ว่ามันเขียวๆ อยู่ได้ดอก บ่
มันเหลือง ของน้ำมัน
ก็สิได้อยู่ 11 บาท 30 20
บ้านน้องตามันไม่ได้ซื้อ
บ้านดูก็ซื้ออยู่ 11 30 เออ
เขา
เขามันน้อยเนาะ ข้าวออกลูกหมดแล้วครับผม ดูไก่เล่น ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม เอาไปให้ตลาดเขาตากให้ครับ